ตอนนี้มีอาการมีเสียงนะครับ เสียงสั่น ด้านในนะ นี่ก็ไล่ ตัวไหนที่สั่นๆก็ไล่ทำให้มันแน่นหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ลอง test ดูนะครับ ว่าจะมียังมีเสียงอยู่ไหม เก็บให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวจะห้อยไว้ดี แก้ไขเสียงสั่นนะครับ
อันนี้แก้ไขปลั๊กต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เอาไปลองยังมีเสียงอยู่เนาะก็เลยเอากล้องส่องหาในรูแอร์นะครับ เพราะว่าเสียงมาจากด้านในนะ ลองดูนะครับ ว่าจะเห็นไหมสรุปไม่มีอะไรนะครับ ในช่องแอร์ ไล่ไปไล่ไล่มานะครับ เสียงมาจากวัด boost นะครับ
เสียงดังมาจากวัด boost ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขวัด boost เนาะ ไม่ให้มีเสียงดังนะครับ โอเคนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะผมเสียงเงียบแล้วนะครับ ขับเร็วไม่ได้นะครับแถวนี้ ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็ยังไม่ใส่นะครับครอบเสา แก้ไข ด้านในนะครับ ในตัวนี้นะครับปลั๊กเปิกอะไรเอาให้แน่นหมดเนาะไม่ให้เขย่าได้เลย แล้วก็วัด boost นะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วเสียงเงียบแล้ว ปกติมันจะดังแค่แค่ เงียบแล้วนะครับ โอเค